สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ปาล์มก็มีไม้เข้ามาใหม่อีกแล้วนะผมเป็นไม้สายพันธุ์เก่าแก่สายพันธุ์โบราณสายพันธุ์ที่ค่อนข้างหายากไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับผมราคาก็จับต้องได้นะครับผมจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผม ได้มาหลากหลายสายพันธุ์นะผมบางสายพันธุ์มีคุณลูกค้าหลายๆท่านที่ยังไม่เคยได้ยินชื่อก็มีนะผมค่อนข้างหายากมากๆนะครับผมขอบอกว่าอย่ากอคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆนะครับผม น่าเก็บสะสมมากๆนะผมนี่ครับอย่างกระถางนี้เลยครับผมมีชื่อว่าช้างคิรีเมศนะครับผมเป็นไม้ที่สวยงามแล้วก็ค่อนข้างหายากนะผมปาล์มเชื่อว่าคุณลูกค้าหลายๆท่านยังไม่มีเก็บสะสมนะผมวันนี้ปาล์มได้มาเป็นครั้งแรกเลยนะผมทางสวนมีอยู่ห้ากระถางเพิ่งปล่อยกระถางนี้ออกมากระถางแรกนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมต้นนี้ช้างคิรีเมฆนะครับผมราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมช้างคิรีเมฆนะครับผมสวยน่าเก็บสะสมนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ปาล์มแนะนำเลยนะผมต้นนี้ไม่มีขายในท้องตลาดอย่างแน่นอนเป็นไม้ที่หายากแล้วก็หายากมากๆนะผมคุณลูกค้าที่สะสมต้นโกสนอยู่จะรู้ว่าไม้ตัวนี้ค่อนข้างหายากมากนะผมต้นนี้มีชื่อว่าอุดมทรัพย์นะผมเป็นไม้ที่สวยงามมากนะผมแล้วก็หายากมากๆนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอุดมทรัพย์นะผมปาล์มได้มาเพียงหนึ่งกระถางนะผมราคาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะผมรีบได้รีบเลยมีเพียงหนึ่งกระถางนะผมแล้วก็น่าจะ อีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนกว่าจะได้มาอีกนะผมต้นนี้ อุดมทรัพย์นะผมราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทรับประกันความหายากอย่างแน่นอนไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้อุดมทรัพย์นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเต่าช็อกโกแลตนะผมไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้ปาล์มก็เพิ่งได้มาขายเป็นครั้งแรกเพราะว่าไม้นี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างทำยากแล้วก็หายากมีจำนวนน้อยมากๆนะผมมีชื่อว่าเต่าช็อกโกแลตนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะผมสำหรับเต่าช็อกโกแลตต้นนี้นะผมปาล์มได้มาขายต้นนี้เป็นน่าจะเป็นต้นที่สองเพราะว่าต้นที่แล้วปาล์มโพสต์ไปในช่องทาง Facebook ขายไปอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมต้นนี้ปาล์มเอามาลงคลิปวิดีโอปาล์มให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเต่าช็อกโกแลตต้นนี้นะผมรีบได้รีบเลยนะผมนี่ครับเพราะว่าหายากมากๆนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าลายพาดกลอนนะครับผมเป็นไม้ที่น่าเก็บสะสมมากๆนะผมไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้ปาล์มเพิ่งได้มาขายเป็นต้นที่สองนะผมต้นแรกปาล์มโพสต์ไปในช่องทาง Facebook ต้นใหญ่กว่านี้ประมาณสิบเซนติเมตรได้เลยปาล์มขายไปอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะผมสำหรับลายพาดกลอนนะผมขายไปในช่องทาง Facebook นะผมแต่ต้นนี้ปาล์มเอามาลงคลิปวิดีโอนะผมปาล์มให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะผมสำหรับลายพาดกลอนต้นนี้นะผมสวยงามมากกัดสีกัดลายได้โดดเด่นมากนะผมขอบอกว่าอนาคตแตกพุ่มแน่นอนต้นนี้นะครับผม
มันมียอดแตกออกมาแล้ว
นี่ครับ ดูยอดออกมาแตกแตกออกมาเป็นสองยอดแล้วนะครับผมอนาคตแตกยอดแน่นอนแตกพุ่มแน่นอนนะครับผมต้นนี้ลายพาดกลอนนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้สายพันธุ์ที่หายากมากๆนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหต้นนี้แนะนำเลยนะผมลักษณะของใบนี่เหมือนปลาเลยนะผมแล้วก็สีเงินด้วยนะผมสมชื่อเลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าปลาเงินนะครับผมสวยงามมากนะผมนี่ครับใบใหญ่ๆลักษณะ จะเป็นสีเงินเลยนะผม นี่ครับสวยงามมากใบใหญ่มากนะผมนี่ครับเป็นสีเงินแบบนี้เลยค่อนข้างหายากนะผมสำหรับปลาเงินนะผมปกติราคาปลาเงินจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะผมไซส์นี้นะผมแต่รอบนี้ปาล์มให้ในราคาโปรโมชั่นนะผมให้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะผมสำหรับปลาเงินต้นนี้นะผมรีบได้รีบเลยปาล์มได้มาเพียงหนึ่งกระถางนะครับผมนี่ครับสวยงามมากนะผมใบใหญ่มากนะครับผมนี่ครับปลาเงินนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม
วันนี้ได้มาอย่างละหนึ่งกระถางค่ะ
ขอบอกว่าได้มาอย่างละหนึ่งกระถางนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าคีรีบัญชรนะครับผมไม้ที่น่าเก็บสะสมมากนะครับผมต้นใหญ่คืออลังการมากนะครับผมปาล์มเห็นต้นแม่พันธุ์มาแล้วคือสวยงามใหญ่โตแบบอลังการเลยลายเด่นชัดเจนนะผมเหมือนต้นนี้เลยนะครับผมนี่ครับลายเด่นชัดเจนสวยงามนะครับผมต้นนี้คีรีบัญชรนะผมปาล์มให้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนอนาคตแตกเป็นทรงพุ่มอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้ก็แตกออกมาสองยอดแล้วนะครับผมนี่ครับสวยงามมากๆนะผมใบก็ไม่มีหล่นเลยนะครับผมต้นนี้คีรีบัญชรนะผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โห ลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดุดดาวนะครับผมสวยงามมากดุดดาวที่กัดสีแบบนี้ค่อนข้างหายากแล้วก็มีจำนวนน้อยนะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากแข็งแรงสมบูรณ์แตกยอดออกมาสามยอดเลยนะครับผมสำหรับต้นนี้อนาคตเป็นทรงพุ่มอย่างแน่นอนนะผมไม้ทรงพุ่มขอบอกว่าทำยากนะครับผมแต่ต้นนี้คืออนาคตเป็นพุ่มอย่างแน่นอนเพราะว่าแตกออกมาสามยอดแล้วนะครับผมนี่ครับค่อนข้างหายากมากๆนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดุดดาวนะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมต้นนี้นะครับผมดุดดาวจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นนี้ดุดดาวนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ปาล์มภูมิใจนำเสนอนะครับผม ต้นนี้หายากมากๆปาล์มเชื่อว่าคุณลูกค้าหลายๆท่านยังไม่มีเก็บสะสมอย่างแน่นอนนะครับผม เพราะว่าเป็นไม้ที่หายากมากทางสวนไม่ค่อยปล่อยออกมานะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระยักษ์คินนะครับผมสวยน่าเก็บสะสมมากๆใบใหญ่ๆกัดสีสวยๆกัดลายเด่นๆแบบนี้เลยนะครับผม ต้นนี้พระยักษ์คินนะผมราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมพยัคฆ์คินปาล์มก็เพิ่งได้มาขายเป็นครั้งแรกนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้แตกออกมาเป็นสองยอดแล้วอนาคตเป็นทรงพุ่มอย่างแน่นอนนะผมลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยหายากมากนะครับผมต้นนี้พยัคฆ์คินนะครับผมราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผม จัดส่งให้ฟรีเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหต้นนี้เป็นไม้ที่ขายดีมากๆแล้วก็ตอนนี้ปาล์มขอบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีจำนวนน้อยแล้วนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกกระจิบนะครับผมความพิเศษของต้นนี้เลยนะผมปาล์มจะให้ดูว่าแตกยอดออกมาเยอะมากอนาคตเป็นทรงพุ่มแน่นอนนะครับผมต้นนี้แตกยอดออกมาสี่ยอดแล้วนะครับผมอนาคตเป็นทรงพุ่มสี่ช่ออย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับ ต้นนี้นกกระจิบนะผมแล้วขอบอกเลยว่าต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มค่อนข้างทำยากนะผมส่วนมากจะเจอเป็นแต่ฟอร์มเดียวนะผมแต่ต้นนี้คือแตกยอดออกมาสี่ยอดแล้วนะผมอนาคตทรงพุ่มสี่ช่ออย่างแน่นอนนะครับผม ต้นนี้นกกระจิบนะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมรีบได้รีบเลยได้มาเพียงหนึ่งกระถางนะครับผมสำหรับนกกระจิบนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลำพญานะผมปกติลำพญาราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ บาท จะเป็นไซส์ใหญ่นะผมแต่วันนี้ปาล์มได้ไซส์เล็กมาไซส์กำลังพอเหมาะนะผมไซส์กำลังน่าเก็บสะสมนะผมแล้วก็แตกยอดออกมาสามยอดเลยนะผมอนาคตทรงพุ่มอย่างแน่นอนนะผมนี่ครับแตกยอดออกมาเป็นสามยอดเลยแล้วก็กัดสีสวยน่าเก็บสะสมนะผมต้นนี้ให้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะผมสำหรับลำพญาต้นนี้ไซส์นี้นะผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยได้มาเพียงหนึ่งต้นนะผมสำหรับลำพญาคุณลูกค้าที่ติดตามปาล์มอยู่จะรู้ว่าลำพญาต้นใหญ่ปาล์มขายไปอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไซส์นี้ปาล์มให้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเขาแกะทองคำนะครับผมเป็นเขาแกะทองคำตัวโบราณตัวดั้งเดิมเลยนะผมต้นนี้ถ้าเลี้ยงดีๆสามารถออกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แต่แนะนำให้คุณลูกค้าขยับน้องออกแดดทีละนิดทีละนิดนะครับผมเพราะว่าทางสวนเลี้ยงมาแบบรำไรนะผมอยู่ในแสงแดดแบบรำไรนะผมถ้าจะให้ออกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องค่อยๆขยับออกแดดนะผมให้น้องชินกับอากาศไปทีละนิดทีละนิดนะผมแล้วก็จะสามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมต้นนี้เขาแกะทองคำโบราณนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะผมความพิเศษของเขาก็คือยอดเดินดีมากนะครับผมแตก
กัดสีสวยด้วย
สีสวยด้วยแตกยอดออกมาสองยอดแล้วนะครับผมนี่ครับเขาแกะทองคำโบราณนะผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจังหวัดอ่างทองนะครับผมสองช่อนะครับผมใบกลมกัดสีเข้มเต็มใบนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนสวยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมต้นนี้จังหวัดอ่างทองนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาททรงพุ่มสองช่อเลยนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทจังหวัดอ่างทองความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแสงอาทิตย์นะครับผมกัดสีแดงเข้มลายสวยงามมากนะผมปลายใบบิดเล็กน้อยนะผมยอดเดินดีต้นนี้แตกยอดออกมาเป็นสามยอดแล้วนะครับผมอนาคตจะแตกพุ่มอย่างแน่นอนนะผมนี่ครับแสงอาทิตย์นะผมใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยนะผมแข็งแรงสมบูรณ์กัดสีสวยแล้วก็หายากมีจำนวนน้อยนะครับผมต้นนี้แสงอาทิตย์นะผมให้ในราคาสองร้ อยห้าสิบ บาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า เศรษฐีท่าเสานะครับผมต้นนี้ไซส์กระถางแปดนิ้วสวยงามมากความพิเศษของเขาก็คือแตกยอดออกมาสามยอดแล้วนะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากนะครับผมนี่ครับเศรษฐีท่าเสานะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับเศรษฐีท่าเสานะครับผมนี่ครับสวยงามมากใบก็ไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์น่าเก็บสะสมนะครับผมไซส์นี้รีบได้รีบเลยนะครับผมเศรษฐีท่าเสานะครับผมสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มาต่อกันด้วยที่ต้นนี้นะผมต้นนี้มีชื่อว่าสะพานพระรามเจ็ดนะผมต้นใหญ่ปาล์มขายไปอยู่ที่ราคาสองร้อยแปดสิบ บาทนะผมต้นนี้ไซส์นี้นะผมปาล์มให้ในราคาสองร้อยห้าสิบ บาทนะผมบิดเกลียวได้สวยงามมากความยาวของใบก็ประมาณสี่สิบเซนติเมตรได้เลยนะผมสวยแข็งแรงสมบูรณ์น่าเก็บสะสมนะครับผมนี่ครับต้นนี้พระรามเจ็ดนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมถ้าเลี้ยงโตอีกหน่อยแล้วก็สามารถตั้งประกวดได้เลยนะผมเพราะว่าใบไม่มีหล่นเลยนะผมแตกยอดออกมาสองยอดด้วยกันนะผมสำหรับต้นนี้นะผมพระรามเจ็ดนะผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมไม้ที่ค่อนข้างหายากมีจำนวนน้อยทางสวนไม่ค่อยปล่อยออกมานะครับผมเพราะว่าหายากมากทำยากมาก
ทำยาก ทำยาก
ทำยากนะผมแล้วก็ต้นนี้ความพิเศษของเขาก็คือมีสองช่อเลยนะผมแตกยอดออกมาสวยงามมากนะผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีเมืองคอนนะครับผมไม้ที่คุณลูกค้าหลายๆท่านตามหานะผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะครับผมเศรษฐีเมืองคอนนะผมราคาต้นนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองช่อเลยหายากมากๆนะครับผม เศรษฐีเมืองคอนนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยงามแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีความพิเศษนะผมปาล์มแนะนำภูมิใจนำเสนอเลยนะครับผมต้นนี้คือบุตรสรินนะครับผมบุตรสรินแต่ไม่ใช่บุตรสรินปกติทั่วไปนะผมจะเป็นบุตรสรินกลายนะผมกลายยังไงนะผมก็คือว่าบุตรสรินปกติสีจะออกไปทางสีชมพูนะครับผมแต่จะมีกิ่งกลายออกมานะผมสีกลายออกมาเป็นสี สีขาวสีเขียวนะครับผมนี่ครับสองสีในต้นเดียวกันนะผมต้นนี้เอ่อกิ่งนี้คือบุษรินส่วนกิ่งนี้คือเป็นบุษรินที่กลายออกมานะครับผมนี่ครับสวยงามมากๆแล้วก็ความพิเศษของเขาก็คือ อยู่ในต้นเดียวกันนะผมสองสีอยู่ในต้นเดียวกันนะผมแบบนี้เลยนะผมบุษรินกลายนะผมราคาต้นนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทก็คือว่า หนึ่งร้อยกระถางจะมีแบบนี้เพียงหนึ่งกระถางนะผมค่อนข้างหายากแปลกนะครับผม
ยากมาก
ยากมากนะผมยกตัวอย่างอย่างร้อยกระถางมีต้นนี้เพียงหนึ่งกระถางจะมีแบบนี้เพียงหนึ่งกระถางนะผมนี่ครับแล้วปาล์มได้มา รีบได้รีบเลยนะครับผมต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมบุษรินกรายนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตราตรึงจิตนะครับผมเป็นไม้จำเพาะสวนที่ไม่มีขายทั่วไปอย่างแน่นอนเพราะว่าค่อนข้างหายากอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้ ตราตรึงจิตนะครับผมใบกลมกัดสีแดงสวยงามมากนะผม ต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับตราตรึงจิตนะครับผมแล้วก็มีสองช่อด้วยยอดเดินดีมากนะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมโปรโมชั่นนะผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับผมตราตรึงจิตนะครับ
มีเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นนะจ๊ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้จะเป็นไม้เก่าแก่สายพันธุ์เก่าแก่สายพันธุ์โบราณนะผมต้นนี้มีชื่อว่าแหลมตะลุมพุกนะครับผมสวยงามมากนะผมลักษณะใบจะเหมือนหูกระต่ายเลยนะผมแล้วก็กัดสีแดงเข้มสวยงามมากนะครับผมต้นนี้แหลมตะลุมพุกนะผมคุณลูกค้าหลายๆท่านตามหาอยู่แล้วก็ คุณลูกค้าหลายๆท่านที่ยังไม่มีเก็บสะสมก็รีบเก็บได้เลยเพราะว่าเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยแล้วก็หายากนะผมสำหรับแหลมตะลุมพุกนะผมราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะผมสำหรับแหลมตะลุมพุกต้นนี้มีเพียงหนึ่งต้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลุ่งอรุณนะผมลุ่งอรุณต้นนี้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมนี่ครับความสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรได้เลยนะผมสำหรับลุ่งอรุณต้นนี้นะผมไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยใบกลมกัดสีเข้มสวยงามมากนะผมราคาต้นนี้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบบาทนะผมขอบอกว่าสวยงามมากแล้วก็ใหญ่มากคุ้มมากในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมลุ่งอรุณนะผมสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ยอดเดินดีด้วยนะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ากวางเงินนะผมไม่มีขายในท้องตลาดอย่างแน่นอนปาล์มเพิ่งได้มาขายเป็นครั้งแรกนะผมสำหรับต้นนี้นะผมมีชื่อว่า กวางเงินนะผมถ้าเลี้ยงดีๆ สามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมแนะนำให้ค่อยๆขยับน้องออกแดด เพราะว่าทางสวนเลี้ยงมาแบบรำไรนะผมต้นนี้แตกยอดออกมาเป็นสามยอดแล้วอนาคตจะเป็นทรงพุ่มอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมสำหรับตวง
ไอ้กวางเงิน
เอ่อ สำหรับกวางเงินนะผมสวยงามมากนะผมใบยาวๆแบบนี้เลยนะผมหายากมากมีจำนวนน้อยมากรีบได้รีบเลย สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมกวางเงินนะครับ แล้วก็ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าฮอกสกรูนะครับผมนี่ครับความสูงประมาณ เจ็ดสิบ เกือบ แปดสิบ เซนติเมตรได้เลยเป็นไม้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นนี้คือสามารถออกแดดได้เลยนะผมไม่ต้องค่อยๆขยับน้องออกแดดคือว่าสามารถออกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะผมต้นนี้ฮอกสกรูนะผมราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะผมสวยงามมากๆแล้วก็สามารถสู้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมสำหรับฮอกสกรูนะผม สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
นี่ต้นนี้ภูมิใจเลยสวยมากเนี่ย
ต้นปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะผมต้นนี้มีชื่อว่าหางไก่นะครับผมสวยงามมากนะผมหนึ่งสองสองช่อสวยงามมากอ้อสามช่อนะผมมีทั้งหมดสามช่อข้างบนนะผมสวยๆเลยกัดสีสวยงามมากต้นนี้ก็สามารถออกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมไม่ต้องขยับน้องออกแดดทีละนิดนะผมคือสามารถโดนแดดกลางแจ้งได้เลยแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับผมต้นนี้หางไก่นะผมราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะผมจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้หางไก่นะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ